ค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาหาเห็ดปวกค่ะพี่น้องมาหานำกันเด้อจ้ามันสิเห็นอยู่บ่ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง จ้าเห็ด นี่เห็ดหยังจ้ะครับพี่เอิ้นเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังกันพี่น้อง ทางนี้เอิ้นเห็ดถ่านเด้อค่ะ จ้า เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า ถ่านจ้ะพี่น้องอันนี้ เห็ดเพาะนั่นพี่น้อง เห็ดเพาะก็จะเท่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยามเพิ่นเป็นหนุ่มกับบ่พอเพิ่นเนาะจ้ะ มาพอกันยามเท่าค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เห็ดเพาะก็ได้สมพอนะจ๊ะ มาพอยามเท่าพี่น้อง จ้าไปลุ้นน้ำกันอีกแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าพี่น้องดอกหนึงนี่เด้เห็ดปวก เพิ่นอยากเน่าๆไปเปื่อยเลยมีพี่น้องเพิ่นนอนเฝ้าพร้อมค่ะพี่น้องเจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าค่ะพี่น้อง เอ้าเห็ดอีหยังเหลืองๆนะพี่น้อง เห็ดมันปูแม่นเหรอ ไปพี่น้องไปเลาะน้ำกันอีกต่อไป มาเด้อจ้าไปเลาะน้ำกัน อุ้ยเพิ่นคืออยู่รีบเลยพี่น้องเห็ดปวกตาบพี่น้องเห็นแล้วปวกตาบพี่น้องเห็นอีกแล้วดอกหนึงพี่น้องมาลุ้นน้ำกันอีกเด้อจ้า ลุ้นแล้วจ้าพี่น้องดอกหนึ่งจ้า นี่เห็นอีกแล้วจ้า มาเก็บน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดปวกจ้าพี่น้องเห็ดปวกตาบ ดอกใหญ่ๆพี่น้องพอละ พอละ เห็ดปวกตาบพี่น้องเห็ดปวกตาบ พามาหาเห็ดปวกพอพอดีค่ะพี่น้องมันหมาน พอละ มาเก็บน้ำกันเด้อจ้า ผลงาน พอได้แจวได้ป่นน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยสำนี้กับมันไผ่มันมันเนาะพี่น้อง